2 ตัวละคร 5 ดาวในคราบ 4 ดาว ที่เก่งกว่า 5 ดาวบางตัวอีก สวัสดีมิตรรักชาวกาวทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึง 2 ตัวละครที่เก่งเกิน 4 ดาว จนเรียกว่าเป็น 5 ดาวในคราบ 4 ดาวก็ว่าได้ครับ จะเป็นยังไงมารับชมกันครับ มาเริ่มที่ตัวละครแรกนะครับกับเบนเน็ตตัวละคร support ขวัญใจผู้เล่นหลายๆคนทำให้มีวลีเด็ดเกิดขึ้นมา เช่น ทุกความสำเร็จมีเบนเน็ตเสมอ เหตุผลที่ทำไมเบนเน็ตถึงเป็น 5 ดาวในคราบ 4 ดาว นั่นอยู่ที่ ultimate skill ของเขา ที่นอกจากจะช่วย heal ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 70%แล้ว ยังช่วย buff พลังโจมตี โดยคิดเปอร์เซ็นต์จาก base พลังโจมตีของเบนเน็ตครับ วิธีเล่นเบนเน็ตให้มีประสิทธิภาพ อาวุธ 5 ดาวที่แนะนำครับ คือ Skyward Blade เพราะว่ามีค่าพลังโจมตีที่สูง และมีออฟเป็นฟื้นฟูพลังงานเหมาะกับเบนเน็ตมากๆครับ อาวุธ 4 ดาวที่แนะนำครับคือ Favonius Sword ฟื้นฟูพลังงานที่ช่วยให้เบนเน็ตเรียติเร็วขึ้น Artifact ที่แนะนำครับคือ 4 No Base status ของ Artifact หมวกออฟหลักเป็นพลังชีวิต นาฬิกาออฟหลักเป็นฟื้นฟู ถ้วยออฟหลักเป็นพลังชีวิต ส่วนออฟรองเน้นที่ฟื้นฟูพลังงานกับพลังโจมตีครับ ทีมที่เบนเน็ตไปได้ก็ไปได้กับทุกทีมเลยครับ
None other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the
ตัวละครต่อมาครับกับซิงชิวหนึ่งใน sup DPS ธาตุน้ำที่ดีที่สุดในเกมซิงชิวเป็นตัวละครแปะธาตุน้ำที่ damage โคตรแรงแรงจนถูกผู้เล่นขนานนามว่าเทพน้ำหน้าที่หลักๆของเขาก็คือการแปะธาตุน้ำและให้เพื่อนทำปฏิกิริยาระเหยหรือจะแช่แข็งแถม damage จาก skill ก็แรงมากๆครับซิงชิวมีความยืดหยุ่นสามารถไปได้กับหลายๆทีมวิธีเล่นซิงชิวให้มีประสิทธิภาพอาวุธที่แนะนำครับคือ Sacrificial Sword เป็นอาวุธที่เหมาะกับซิงชิวที่สุดแล้วครับดีกว่าไปใส่อาวุธ5ดาวอีกนอกจากออฟจะเป็นฟื้นฟูพลังงานแล้วยังมี skill ที่โคตรแจ่มถ้าขัด 5 หลังจากสร้างความเสียหายด้วย skill ธาตุแล้วจะมีโอกาส 80% ที่จะ reset เวลา cooldown ของ skill ธาตุจัดว่าโคตรดีเลยครับ artifact ที่แนะนำคือ 4 Emblem เซตนี้จะช่วยเพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงานให้กับซิงชิวครับผลของเซต4จะช่วยเพิ่ม damage ท่าไม้ตายด้วยอีกต่างหาก damage หลักของซิงชิวมาจากท่าไม้ตายครับทำให้ artifact เซต4 Emblem เหมาะกับซิงชิวมากๆครับ status ของ artifact หมวกออฟหลักเป็นอัตราคีถ้วยออฟหลักเป็นโบนัสความเสียหายธาตุน้ำนาฬิกาออฟหลักเป็นพลังโจมตีหรือจะฟื้นฟูพลังงานก็ได้ครับซิงชิวไปได้กับทีมที่ทำระเหยหรือจะทีมที่เน้นทำแช่แข็งก็ดีครับ นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอ2ตัวละคร 5 ดาวในคราบ 4 ดาวที่เก่งกว่า 5 ดาวบางตัวอีกที่ผมนำมาพูดในวันนี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนกาว Impact ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับบ๊ายบาย